ดูดวงสิ <coughs> เฮ้ยวันนี้ดวงดีวันนี้ดวงดี ดวงดีดวงดี ต้องจัดหน่อยแล้วแบบนี้ เดี๋ยวหลอม อิริเดียมเลยแล้วกัน มันนาน มันนานเนี่ย หลอมไปซะ เดี๋ยวต้องไป ลงเหมืองทะเลทรายหน่อย ต้องไปหา ที่รูปสัตว์อัตโนมัตินะครับ ต้องใช้ แบบต้องใช้เลยอะ <laughs> พวกนี้เก็บไว้เดี๋ยวไปเหมืองทะเลทรายกันนะครับ สนุกแน่นอน เปลี่ยนแหวนเป็นแหวน เนี่ยครับบวกค่าลักนะครับผม เนี่ยครับ2วงเลยนะบวกค่าลักทั้ง2วงเลย ไว้ตรงนี้แหละ โอเค แล้วเดี๋ยวไปเอาอาหารด้วยนะครับอาหารบวกค่าลักด้วยนะครับผม จัดเต็มวันนี้ต้องจัดเต็มหน่อย นี่9 อันนี้5โอเคโหเหลือๆนี่ไงสิ่งจำเป็น ก้อนหิน <laughs> เยอะๆ ยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี แล้วก็ระเบิด โอเคไปกันครับผม รักมนุษย์พลังกาแฟไปซะหน่อย กาแฟไป ไปทะเลทรายกัน จัดไป ยาวไป ได้ โอ้โห ก็ยังดี ทิ้งไป ทิ้งไป ทำไปเลย ไป ใครหาค้างคาวบอกเลยตรงนี้ค้างคาวเพียบ <laughs> อืม อืม ไปดีกว่า เอาว่ะ กินหน่อย กินเข้าไป จัดไป โอ้โห สุดๆ อะไรวะเนี่ย โอ้ย เป็นอะไรที่ ยอดจริงๆเลย อืม อืม 4 ทุ่มแล้วจ้า โอ้ ได้ <laughs> ดูแต่ละอัน ดูแต่ละมันที่อันให้ อืม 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 โอ้โห ว้าว อะไรวะเนี่ย อืม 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 โอ้โห <laughs> ทิ้งไป โอ้โห จัดไป นี่แหละครับ <laughs> นี่แหละครับ กี่อันเหลืออีก2อืม อืม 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 ว้าว อืม อืม โดดนี่เลยดีกว่า จับอิน โอ้โห อะไรกันเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอเคไปก็ได้ โอ้โหเป็นคนที่ดวงแย่มาก <laughs> โอ้ไม่ถึงเตียงอีกโอ้ ตายตายตาย นี่ครับอาหารเพิ่มค่ารักเนาะ จัดไป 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 เราจะไม่หยุดจนกว่าจะเจอห้อง สมบัติ โอ้โห จัดไปจัดไป ไม่เป็นไรเราเตรียมมาเยอะ บอกเลย โอ้โหอะไรวะเนี่ย ได้เป็น อะไรวะเนี่ย หาต่อไป อะไรวะ ดวงไหมดวงมันดีจริงๆหรือเปล่าวะเนี่ยวันนี้เนี่ย โอ้โห เก็บไป จัมอิน โดดไป ลงไป ลงไป ให้มันลึก สุดใจ หยุดเฉพาะชั้นที่มีหีบเท่านั้น สวัสดีครับคุณปา <laughs> โอ้ยจะเจอไหมเนี่ยอ่ะลอง เฮ้ย เย้ โอ้ในที่สุด ขอบคุณคุณปาครับผมโอ้โหในที่สุดก็ได้ โอ้โห โอ้โหสุดๆกว่าจะได้ ใช่ครับผมโอ้โหกว่าจะได้น้ำตาจะไหล Auto-Petter นะครับผมโอ้โห ต้องการอีกหนึ่งเครื่องว่ะ <laughs> เครื่องเดียวไม่พอ โอ้ในสุดก็ได้ว่ะโอ้คุณปาเข้ามาปุ๊บได้เลยอะ สุดยอดสุดยอด <laughs> แหมคุณปา ขอบคุณมากครับผมคุณปา ไปละต่อ ทำต่อ หาต่อไป โอ้โห มากลางดงตีนเลยครับ กลางดงตีน ค้อนสีม่วงคือค้อนอะไรครับทำไมอ๋อเป็น เดี๋ยวนะ Infinity Gavel ครับผม3 Ruby แล้วก็เป็นแบบ Artful ด้วย ลองไปดูในไฮไลท์ครับผม อัปเกรดอาวุธเนาะที่ผมใช้อยู่ ใช้ค้อนครับ อันนี้ซื้อจากสมาคมนักดาบครับ แต่ต้องไปแลกดาบ แลกดาบหินลุงก่อนนะครับผม ถึงจะซื้อมันได้เนาะ ผมไม่ได้ใช้ดาบ ผมใช้ค้อนทุบเอา <laughs> เอ๊ะ ไปแล้ว ไปแล้ว ว้าย อะไรวะเนี่ย257ผ่านไป <laughs> จะ60แล้ว ไม่เป็นไร เราไม่ท้อ ระเบิดไป เราสายระเบิดอยู่แล้ว โอ้โห ค้างคาว ตีหนึ่งแล้วจ้า จัมอิน โอ้โห ระเบิดเอาแล้วกัน ว้าว อีกชั้น ถ้าไม่เจอไม่อะไรก็พอละ <laughs> ไม่ไหวละ <laughs> โอเค ก็ยังดี ก็ยังดี 267 ชั้นน่ะ โอ้โห <laughs> โอเค แต่ก็ยังได้ครับ ได้มา1อัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน กลับก่อน เราจะไม่สลบอยู่แถวนี้ ถึงเตียงไหม ถึงว่ะ โอ้โห <laughs> เป็นอะไรที่โคตรสุดๆอะ หาแบบ เกี่ยวครับผม เกี่ยวกับโชคครับ เกี่ยวกับโชค เมื่อกี้ที่ผมลงไปสังเกตไหมฮะ ผมจะกินนี่อยู่เรื่อยเนาะ เพิ่มค่ารัก3นะครับ แล้วก็แหวนนี้อีก เดี๋ยวผมเอามาวางตรงนี้ แหวน2วงเนี่ยมันบวกรัก1แล้วก็เป็นแหวนที่รวมกับแหวนเพิ่มอัตราการ drop ด้วย เอ้ย เพิ่มของที่ drop ด้วยนะครับเนี่ย รวมมาแล้ว เดี๋ยวการรวมแหวนผมจะตัดเป็นไฮไลท์ไว้แล้วกัน เกี่ยวกับโชคมาก เกมนี้บอกเลย โชคมีส่วนมาก โอเค ไปที่เล้าไก่กัน นี่นะครับผม Auto-Petter เนาะ คือมันจะทำให้หัวใจของสัตว์ไม่ลดลงนะครับ และค่อยๆเพิ่ม ค่อยๆเพิ่มทีละนิด แต่เราก็ต้องมาลูบเองอยู่ดีแหละ ผมจะวางไว้ในเล้าไก่แล้วกัน เนี่ย ไม่มีหัวใจเลยนะครับ นี่ก็เหมือนกัน ไม่มีหัวใจเลย เป็นสัตว์ไม่มีหัวใจ <laughs> เดี๋ยวจะวางในเล้าไก่นี่แหละ เนี่ย เดี๋ยวเขาจะทำงานเขาเองนะ วางไว้แบบนี้แหละ ไม่มีหัวใจเลยนะ ไม่มีหัวใจเลยสักตัว โอเค วางไว้อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวถ้าเราไปกด ต้องกดไหม 15อ๋อ โดนไก่ กดไม่ได้ วางไว้อย่างนี้แหละครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็ทำงานเอง โอเค จริงๆมันต้องมีคอกละอันเนาะ แต่ผมหาได้อันเดียวอะ <laughs> เนี่ย สังเกตได้ไม่มีหัวใจเลยนะครับ โอเค มินิเสาวับ อ๋อเห็นนี่อยู่ล่างนี่ไง ไปนอนดีกว่า โอเคครับผม ก็ stream กันมาเกือบ 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ สำหรับการ stream สดในค่ำคืนนี้ก็ขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวช็อตอะไรสำคัญสำคัญเดี๋ยวจะตัดเป็นไฮไลท์ไว้เนาะขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามาพูดคุยทักทายรับชมกันนะครับผมแล้ว เจอ